แบบฝึกหัด สี่จุดสอง หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งค่ะ นักเรียนชั้นป หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มี แปดสิบ คน สายตาสั้น สี่ คน นักเรียนที่สายตาสั้นคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมด ข้อนี้โจทย์ให้ตอบเป็นร้อยละนะคะ โดยเราทราบว่านักเรียนชั้นป หก มีทั้งหมด แปดสิบ คน สายตาสั้น สี่ คน เราจะต้องหาว่า สี่ คนนี้คิดเป็นร้อยละเท่าใดของ แปดสิบ นะคะ วิธีทำค่ะ มีนักเรียนชั้นป หก แปดสิบ คน สายตาสั้น สี่ คน เราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ถ้ามีนักเรียนชั้นป หก หนึ่งคน สายตาสั้น เศษสี่ส่วน แปดสิบ คนนะคะ ถ้ามีนักเรียนชั้นป หก หนึ่งร้อยคน สายตาสั้น นำหนึ่งร้อยนะคะ คูณด้วย เศษสี่ส่วนแปดสิบ ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะคะ ต่อไปค่ะ สี่กับแปดตัดทอนได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สองกับสิบตัดทอนได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ก็จะได้เป็น ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า ตัวส่วนเป็น หนึ่ง เราก็จะไม่เขียนนะคะ ได้เท่ากับ ห้า คน ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า นักเรียนที่สายตาสั้นคิดเป็นร้อยละห้าของนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมดนะคะ ดังนั้น นักเรียนที่สายตาสั้น คิดเป็นร้อยละห้าของนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมด คำตอบนะคะ ร้อยละห้า ของนักเรียนชั้นป หก ทั้งหมด ต่อไปข้อสองนะคะ ในถังมีน้ำหกสิบแปดลิตร ใช้ไปสิบเจ็ดลิตร ใช้น้ำไปคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีทำค่ะ ในถังมีน้ำหกสิบแปดลิตร ใช้ไปสิบเจ็ดลิตร ถ้าในถังมีน้ำหนึ่งลิตร ใช้ไปเศษสิบเจ็ดส่วนหกสิบแปดลิตร ถ้าในถังมีน้ำหนึ่งร้อยลิตร ใช้ไปนำหนึ่งร้อยนะคะ คูณด้วยสิบเจ็ดส่วนหกสิบแปด สิบเจ็ดกับหกสิบแปดเราตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่สิบเจ็ด สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณสี่ได้หกสิบแปด ต่อไปค่ะ สี่กับหนึ่งร้อยตัดทอนได้นะคะ ใช้สูตรคูณแม่สี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อย ก็จะเหลือยี่สิบห้าคูณหนึ่งส่วนด้วยหนึ่ง ยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้า ได้เท่ากับยี่สิบห้าลิตร ดังนั้น ใช้น้ำไปคิดเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปริมาณน้ำในถัง คำตอบนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำในถัง ต่อไปข้อสามนะคะ ปีที่แล้วลุงพลได้ผลผลิตอ้อย หกร้อยห้าสิบ เมตริกตัน ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด เมตริกตัน ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละเท่าใดของปีที่แล้ว วิธีทำค่ะ ปีที่แล้ว ได้ผลผลิตอ้อย หกร้อยห้าสิบ เมตริกตัน ปีนี้ได้เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด เมตริกตัน ถ้าปีที่แล้ว ได้ผลผลิตอ้อย หนึ่ง เมตริกตัน ปีนี้ได้เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด ส่วน หกร้อยห้าสิบ เมตริกตัน ต่อไปนะคะ ถ้าปีที่แล้ว ได้ผลผลิตอ้อย หนึ่งร้อย เมตริกตัน ปีนี้ได้เพิ่มขึ้น นำหนึ่งร้อยนะคะ คูณด้วย เจ็ดสิบแปด ส่วน หกร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ สิบกับหก สิบห้า ตัดทอนได้โดยใช้สูตรคูณแม่ห้านะคะ ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสามได้สิบห้า ต่อไปสิบสามกับเจ็ดสิบแปดตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่สิบสาม สิบสามคูณหนึ่งได้สิบสาม สิบสามคูณหกได้เจ็ดสิบแปด ก็จะเหลือสองคูณหกนะคะ สองคูณหกได้สิบสอง ตัวส่วนเป็นหนึ่ง ได้เป็นสิบสองเมตริกตันนะคะ ดังนั้น เราก็จะสรุปได้ว่า ปีนี้ ลุงพลได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ สิบสอง ของปีที่แล้วนะคะ คำตอบคือ ร้อยละสิบสอง ของปีที่แล้ว